คน10จำพวกในโลก10จำพวกเนี่ยแบ่งเป็น5กลุ่ม ทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ใน5กลุ่มนี้ จะแก้ยังไง โยมบอกผมยังทุศีลอยู่เลย ยังโกหกเหล้าก็ยังกิน ไม่ต้องกลัวมีวิธีแก้โยมมีอุปสรรคตรงนี้เหรอพระเจ้าบอกเลี้ยวตรงนี้ตรงนี้เหรอเลี้ยวตรงนี้ พระองค์ให้เธอกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูต แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น และเมื่อทำมากอย่างนี้จะรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศีลของเขา คนคนนี้จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ตัวอย่างที่พระเจ้ายกให้คือเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต นะซึ่งจะปรินิพพานในภพนั้น หลังจากกายสเพทากายแตกทำลาย ดังนั้นโยมจะเป็นผู้ทุศีลหรือมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน หน้าที่โยมคือฟังคำตถาคตให้มากฟังให้บ่อย กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังสี่อย่างนะกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูต คือฟังมากฟังบ่อย แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นทำความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองฟัง และ ต่อไปเนี่ยจะรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติจะรู้หนทางออกว่าอ๋อวิธีแก้ทุศีลทำยังไงวิธีแก้ราคะกล้าทำยังไงมักโกรธทำยังไง เขาจะรู้เมื่อเขาฟังมากฟังบ่อยไปเรื่อยๆสี่คุณสมบัติเนี่ยใครมีคนนั้นจะไปทางเจริญอย่างเดียวเป็นอริยบุคคลแน่นอน อีกอย่างหนึ่ง ที่ต่ำกว่าโสดาบันอันนี้ก็คือยังไม่เป็นโสดาบันเลยนะแต่โยมมีคุณสมบัติ เพื่อที่จะเป็นโสดาบันละ เป็นอริยะละ อีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นโสดาบันนี่อะไร พุทธเจ้าบอกว่าฟังคำตถาคตเนืองๆ จนคล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆจนพูดตามได้คล่องปาก เหมือนโยมฟังเพลงเรื่อยๆโยมร้องตามได้ถูกต้องไหม เหมือนกัน แล้วขึ้นใจ โยมฟังเพลงมากๆร้องตามได้ และก็นึกในใจนึกได้ใช่ไหม แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นคือโยมก็เข้าใจเนื้อเพลงนั้นว่าเนื้อเพลงมันเศร้ามันโศกมันดีอะไรยังไง นี่หลักการเดียวกันเปลี่ยนมาเป็นคำพระพุทธเจ้า แล้วโยมใช้หลักการเดียวกัน ฟังบ่อยๆโยมจะพูดตามได้และจะขึ้นใจ แล้วจะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น สี่คุณสมบัตินี้ใครมี ผู้เจ้ารับประกันขนาดว่า ถึงเธอจะมีสติ หลงลืมทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรม รับประกันขนาดนี้ ปกติขาดสติเวลาตายจะไปอบายทุกขติวินิบาตนรก แต่คนที่ฟังคำผู้เช่ามาก จะหลุดไปเป็นเทวดา แล้วจะได้บรรลุธรรมในภพเทวดาด้วยสี่อาการ พอไปเป็นเทวดาแล้วเนี่ย อาการที่หนึ่งเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง แล้วบรรลุธรรม อันที่สองเขาจะไปได้ยินพวกภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท แล้วจะบรรลุธรรม อันที่สามถ้าเขาไม่ได้สองโอกาสจะได้โอกาสที่สาม คือเขาจะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วจะบรรลุธรรม อันที่สี่ถ้าไม่ได้สามโอกาส เขาจะเจอพวกเทพบริษัทที่เกิดก่อนมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลัง แล้วจะบรรลุธรรม นี่พระองค์มีเหตุผลอย่างนี้ ดังนั้นอันเนี้ยยังไม่ได้เป็นโสดาบันแต่ชื่อว่าสร้างเหตุ เพื่อเป็นโสดาบันในอนาคต ดังนั้นอาตมาคิดว่าตรงนี้มันไม่ยากอย่างวันเนี้ยเราเอาซีดีมาแจกโยมก็เปิดฟังเรื่อยๆเพราะคำในซีดีนี้เป็นของพระพุทธเจ้าเรา ไม่ใช่คำอาจารย์คึกฤทธิ์หรือของภิกขุใดในโลก เพียงแต่เรารวบรวมมาเป็นหมวดหมู่เช่นแผ่นนี้อนาปาทั้งหมด แผ่นนี้ กับหนังสือเล่มนี้ หนังสืออนาปานสติทั้งชีวิตของพุทธเจ้า32พระสูตร ทั้งหมดจะมีประมาณ36พระสูตรแต่ พระสูตรนั้นซ้ำกันละ ใน32เนี่ยไม่ซ้ำกัน แล้วเราก็ให้ คนอ่าน พระสูตรนี้ ในแผ่น ซึ่งใช้หลักการเดียวกับของพุทธเจ้า คนที่อ่านนั้นจะเป็นใครก็ได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ ขอให้เป็นสาวกของตถาคต แล้วถ้าคนก่อนตายได้ยินได้ฟังคำสาวกของตถาคตมากล่าวคำตถาคตให้ฟัง คนคนนั้นจะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้เป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม และตรงเนี้ยลองมาแล้ว ทุกศพได้ผลเหมือนกันหมดเลย ต้องเรียกว่าทุกศพเพราะว่าผู้เจ้าให้ตรวจดูที่ศพ ผิวพรรณจะผ่องใส มีอาการนี้ทุกคนเลย จากพระสูตรที่ตรัสกับพระอานนท์ ปรารภการตายของพระภักขุนะ ภักขุนะนอนดิ้นทุรนทุรายใกล้จะตาย ผู้เจ้าไปแสดงธรรมให้ฟัง ภักขุนะทนไหวไหมบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะ ปวดหัวมากปวดท้องมากเหมือนคนเอามีดมากรีดศีรษะกรีดกระเพาะเนี่ย ผู้เจ้าบอกภักขุนะตั้งใจฟังธรรมนะ จากนั้นก็แสดงธรรมให้ฟัง เสร็จแล้วก็จากไป พระอานนท์บอกว่าหลังจากพระศาสดาจากไปได้ไม่นาน ภักขุนะก็ทำกาละลง แต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนฟังธรรมเนี่ย เขายังละอะไรไม่ได้เลยละสังโยชน์อะไรไม่ได้เลยเป็นปุถุชนล้วนๆเลยเหมือนพวกเรา แต่หลังจากได้ฟังธรรมแล้ว ภักขุนะ ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ จึงได้ตรัสอานิสงส์6ประการ ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ก่อนตายนะช่วงจังหวะก่อนตายแค่นี้ ถ้าใครได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต คนที่ละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้ คนที่ละสังโยชน์ห้าได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์6ประการ มี3ลักษณะที่เหมือนกัน คือ1ได้ฟังต่อหน้าพระศาสดาโดยตรง 2ได้ฟังจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอด พอเราได้ทราบหลักการนี้เราเลยให้คนเนี่ยอ่านคำพุทธเจ้า ในทุกเล่มเลยทุกพระสูตรเลย แล้วไปเปิดให้คนใกล้ตายฟัง แล้วอย่างที่3ตัวเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง นี่คือ3ข้อ เป็นทั้งสองกลุ่ม ใครที่เป็นปุถุชนมาจะละสังโยชน์5ได้ สังโยชน์มี10ละได้5เหลืออีกครึ่งหนึ่ง โสดาบันละกับสกทาคามีละได้3อนาคามีละได้5อรหันต์ละอีก5ครึ่งหนึ่งที่เหลือ สังโยชน์10เป็นอย่างนี้ ดังนั้นใครมีญาติใกล้เสียชีวิต เอาไปเปิดให้เขาฟัง และโยมจะเห็นว่า ถ้าญาติเราที่กำลังจะตาย กำลังนอนดิ้นทุรนทุรายเปิดคำพุทธเจ้าให้ฟังจะหยุดทันทีเลย จะนิ่งจะสงบ ทุกศพเป็นอย่างนี้หมด ทุกอาการเลย หลังจากสงบนิ่งแล้ว อาการหายใจที่ หายใจแรง ไม่สม่ำเสมอ จะเริ่มสม่ำเสมอขึ้นเขาจะเริ่มทำทันที เพราะตรงเนี้ยอินทรีย์ของผู้ตายจะแก่กล้าคนใกล้ตายเนี่ย ผู้เจ้าเห็นละอินทรีย์แก่กล้า ผู้เจ้าเนี่ยจะเป็นคนที่รู้ฐานะและอฐานะของบุคคลว่า จังหวะไหนคนจะบรรลุธรรมได้ง่ายคือช่วงใกล้ตาย มันตายจริงแล้ว บอกตอนนี้ยังเฉยๆแต่ตอนใกล้ตายปุ๊บเนี่ยเอาคำพุทธเจ้าไปให้เนี่ยรับทันที ดังนั้น จังหวะการหายใจเขาจะเริ่มสม่ำเสมอขึ้น และโยมจะสังเกตว่าตอนตายโยมจะจับไม่ได้เลยว่าตายเมื่อไหร่จะเนียนมากเลยละเอียด ตายนิ่งสนิทเลยปุ๊บ ไป แล้วหลังจากตายโยมสังเกตผิวพรรณถ่ายรูปไว้เลย นี่ถ่ายรูปมาทุกศพ ผิวพรรณจะผ่องใส จะออกใสเลยออกเหลืองๆใส นะเหมือนขมิ้นทั้งตัว บางศพก็ทั้งตัวบางศพก็แค่มือบางศพก็แค่หน้า และอีกอย่างที่เราสังเกตเห็นได้คือ เนื้อตัวศพจะนิ่ม ไม่แข็ง โยมทิ้งไว้1วัน2วัน3วัน4วันยังนิ่มอยู่ นานสุดที่เราดูมาเนี่ย7วัน ที่เพิ่งตายหยกๆนี่ก็ แม่พ่อของ โยม ที่ชุมพร ตาย7วันไม่ฉีดยาอะไร รูปศพยัง ปกติอยู่เลยมีภาพไหม ไม่มีนะ นั้นถ่ายภาพศพมาทุกศพเลย อยู่ในมือถือพอดีมันต่อนี้ไม่ได้นะ เขาส่งมาให้เป็นภาพ ก็บอกโยมแป๊ะฉีดยาป่ะเนี่ยบอกไม่ได้ฉีดนะ เปิดลงมายังไม่มีกลิ่นเลย ปกติมันต้องทั้งแข็งทั้งอืดแล้ว7วันนี้มันไม่เหลือแล้วนะ นี่ยังสภาพเหลืองแล้วเนื้อตัวก็นิ่มจับยังนิ่มเหมือนคน เพิ่งตายปกติอย่างเงี้ย ญาติของโยมเขาที่ไม่ศรัทธาพุทธนะมาศรัทธาหมดเลยตอนนี้ เพราะเขาเห็นเป็นรูปธรรมไงเพราะเขาจะไม่มีใครเคยเจอศพแบบนี้มาก่อน พระอานนท์ก็เหมือนกัน แล้วอันนี้ใช้ได้กับทุกศาสนา ศาสนาอื่นก็ลองมาแล้ว นะ ลองมาโดยบังเอิญ เพราะว่า สองเพื่อนเขาเนี่ยศึกษาพุทธวจนะคนนี้เป็นอีกศาสนาหนึ่ง เขาก็บอกกับศาสดาเธอเนี่ย บอกอะไรให้คนก่อนตายไหม บอก ไปหาเลย อ่านพระสูตรให้ฟัง ปรากฏว่า หลังจากตาย ผิวผ่อง คนที่ทำศพของศาสนาเขาทำศพมา30ปี เขาบอกเนี่ย เขาทำศพมา30ปี ไม่เคยเจอศพไหนเหมือนอย่างนี้ สีผิวอย่างนี้ แล้วเขาก็ล้างศพไปวันหนึ่ง ซึ่งล้างศพไปวันหนึ่งมันต้องเริ่มเขียวแล้ว แต่ศพก็ยังนิ่มอยู่ ตัวยังนิ่มผิวก็ยังเหลืองผ่องใสอยู่ แต่ญาติก็ไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกคนนี้เป็นเพ่ออะไร อีกคนหนึ่งก็เป็นอีกศาสนาหนึ่ง ตอนก่อนจะตายตอนป่วยก็ไม่เอาจะเอาพุทธนะไม่ฟังไม่ฟัง พอใกล้จะตายจริงๆไปเปิดให้ฟังหมด แล้วก็ผิวพรรณผ่องเช่นเดียวกัน คนตายจะผิวดำคล้ำหรืออะไรก็ตามโยมดูพอตายแล้วผิวจะผ่องขึ้นมานะ เป็นเรื่องแปลก อีกศพหนึ่งเนี่ยเป็นมะเร็งเนี่ย แขนเนี่ยไหม้เลยดำ แต่พอตายแล้ว สีดำเนี่ยไล่หายไปหมดเลยเหลือเป็นรอยดำด่างๆนิดเดียวแค่นั้นเอง เนี่ยอันนี้ถ่ายรูปเป็นรูปธรรมเลย ชัดเจนมากเรื่องนี้ แต่เรื่องพระธาตุไม่มีนะ พระเจ้าไม่เคยตรัสเรื่องพระธาตุ นะตรัสเรื่องนี้กรณีนี้กรณีเดียว นะเรื่องผิวพรรณผ่องใสตอนศพที่ตายแล้วหลังจากที่ฟังคำตถาคตเนี่ยถึงอยากให้โยมได้ลองคือเป็นอะไรที่ อัศจรรย์ แพทย์ก็ตอบไม่ได้โยม นะ